คืออาการเจ็บส้นเท้าอะครับทีแรกคิดว่าเจ็บปกติเจ็บแบบธรรมดาครับยืนนานคนคนโดยปกตินี่ตื่นมาแล้วก็เดินได้เลยแต่เราตื่นมาปวดเท้าเดินไม่ได้
ค่ะ จ้ะ
นั่งสักพักแล้วก็ค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะครับเจ็บเจ็บจริงๆครับอันนั้น
ค่ะ
เราก็ไปซื้อยากินแล้วก็หายแป๊บๆครับแล้วก็เป็นอีกครับแพทย์ก็บอกว่าอ๋อนี่โรครองช้ำโรครองช้ำเนี่ยยืนนานไม่ได้คือทำกายภาพพับตีนอะไรนั่นนะครับแล้วก็เขาก็ฉีดยาให้พอกินยาหมดก็หายเจ็บสักแป๊บก็เจ็บอีกครับ
อืมค่ะ
เราไปหาหมอไม่ได้แล้วเราต้องหาแบบยาสมุนไพรอะไรเราก็เจอร้านยูคอเลยครับอันดับแรกต้องดูฮาลาลก่อน
อ่า
ใช่ไหมเออคือฮาลาลก่อนเราก็มั่นใจแล้วเออซื้อซื้อมาลองดูเลยกระปุกแรกหมดไปครับรู้สึกว่าเอออาการเราเริ่มเริ่มดีขึ้นนะครับตอนนี้อาการดีดีดีมากเลยครับพูดง่ายๆว่าเหมือนกับหายแล้วก็ได้คือใช้ใช้ชีวิตแบบปกติคือกดตรงนี้ไม่มีเจ็บเลยเมื่อก่อนกดแล้วเจ็บ
อ่า นะคะ น่ะ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะจังหวัดสงขลาค่ะลูกค้าท่านนี้นะคะมีอาการของโรครองช้ำค่ะลูกค้าบอกว่าทรมานมากนะคะเดี๋ยวเรามาฟังลูกค้าเลยนะคะว่าตอนนี้นะคะอาการเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะเมื่อทานตัว Balance U Core นะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณพี
ครับส่วัสดีครับ
นะคะช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้ทำอาชีพอะไรค่ะ
ผมชื่อนายสมจิตตนคลังอายุประมาณสี่สิบสิบสี่สิบเอ็ดประมาณนั้นนะครับครับ
ค่ะ นะคะทำอาชีพอะไรอยู่คะตอนนี้
อาชีพคือขายน้ำชาครับอ่าครับ
ค่ะ ให้ชิวเรียกว่าคุณพี่อะไรดีคะ
อ่าบางรอนก็ได้ครับ
อ่าบางรอนนะคะบางรอนค่ะ
ครับ
อาการเป็นยังไงคะก่อนที่จะมาเจอ Balance U Core
คืออาการเจ็บส้นเท้าอะครับทีแรกคิดว่าเจ็บปกติเจ็บแบบธรรมดาครับยืนนานทีนี้ก็เราก็ไปซื้อยากิน
ค่ะ ค่ะ
ปวดแล้วก็หายแป๊บๆครับแล้วก็เป็นอีกครับ
ค่ะคือเราปล่อยให้มันเจ็บนานไหมคะก่อนที่เราจะไปหายากิน
เจ็บไม่นานนะครับเพราะว่าผมจึงเจ็บไม่นานแล้วก็ไปหายากิน
ค่ะ ค่ะ
คือทีทีแรกผม ไม่รู้จักเลยโรครองช้ำคือยังไม่รู้เลยว่ามีด้วยไงครับ
อืมค่ะก็แค่แค่คิดว่าเราเรายืนนานมันปวดค่ะทีนี้มีการไปพบแพทย์ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ครับ มีครับไปพบแพทย์ครับ
ค่ะ ค่ะ
แพทย์ก็บอกว่าอ๋อนี่โรครองช้ำเออนั่นแหละผมยังจะรู้ว่าโรครองช้ำแกก็บอกว่าโรครองช้ำเนี้ยยืนนานไม่ได้คือทำกายภาพพับตีนอะไรนั่นนะครับแล้วก็เขาก็ฉีดยาให้
อืม อืมค่ะ ฉีดยาหมายถึงที่เท้าเลยเหรอคะ
ที่เท้าเลยครับกับที่ว่าเจ็บที่เท้าที่ที่เท้าเลยครับโรครองช้ำ
อ่า ค่ะ เดี๋ยวขอขยายความเลเวลความปวดหน่อยเต็มสิบมันปวดเท่าไหร่คะ
เต็มสิบพูดห้าเก้าเก้าเกือบสิบครับปวดจริงครับปวด
ปวดมากเลย
ครับปวดปวดส้นครับปวด
ค่ะเอ่อมันส่งผลกระทบต่อการทำงานเรายังไงบ้างคะ
คือเรายืนนานไม่ได้เวลาลูกค้าสั่งของเยอะๆน้ำเยอะๆเราเราต้องชงยืนนานใช่ไหมแต่ว่าเรายืนนานไม่ได้บางทีชงแป๊บๆเราต้องนั่งก่อนนะครับเจ็บครับ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ เห็นบอกว่าต้องเดินไปส่งที่โรงพยาบาล
ใช่ครับต้อง ต้องเดินไปส่งที่โรงพยาบาลด้วยบางทีลูกค้าสั่งลูกค้าประจำเราก็เดินไปส่งในโรงพยาบาล
อ่าฮะ มันมันก็ต้องฝืนตัวเองใช่ไหมคะ
ต้องฝืนนะครับต้องเจ็บเจ็บเดินเดินไปทั้งเจ็บแบบนั้นนะครับบางทีสักพักก็ต้องหยุดพักก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเดินต่ออะไรเงี้ยนะครับ
อือฮึ ทีนี้พอเราไปฉีดยาแล้วแล้วคุณหมอให้ยากลับมาทาน
ครับพอกินยาหมดก็หายเจ็บก็สักแป๊บก็เจ็บอีกครับ
ก็กลับมาเป็นอีก
ครับก็เป็นเป็นเหมือนเดิมอะครับมันก็เจ็บหนักเหมือนเดิมความรู้สึกเรา ก็คิดว่าเออเราไปหาหมอ คลินิกไม่ได้แล้วเราต้องหาแบบเหมือนยาสมุนไพรอะไรแล้วก็
นั่นคือจุดที่เราต้องหา
ครับจุดต้องต้องหาแบบว่า
อาหารเสริมช่วยแล้ว
อาหารเสริมช่วยครับ
อ่า วันนั้นก็คือหาเปิดเข้าไปในอินเทอร์เน็ต
ครับเปิดเปิดในอินเทอร์เน็ตดูแล้วก็เห็นนี่ครับเยอะอันนี้ครับ
นะคะ คือเจอ Balance U Core เลยเหรอคะ
ครับครับเจอเวลาอยู่คอเลยครับโชคโชคดีครับที่ว่าเจอ คือคือเราก็เราก็เราก็อ่านรายละเอียดอ่านคนที่ว่านั่นก็คือเราไม่ใช่ว่าตัดสินใจง่ายๆไงครับเพราะว่าของมันก็
ค่ะ ค่ะ มีราคาสูงค่ะ
ราคาราคาสูงเราก็อ่านอ่านอ่านเขาก็เขียนมาก็จริงที่เหมือนที่เราเราเป็นอยู่
ค่ะ
ไปหาหมอแล้วหายแป๊บเดียว
ค่ะ
คือแก้ปลายเหตุมันก็หายจริงเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เป็นอีกถ้าถ้าแก้ต้นเหตุมันจะหายหายนานเลยหายแบบ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ไปทิ้งเลยครับ
สั่งมาครั้งแรกกี่กระปุกก่อนคะ
สั่งมาครั้งแรกทีแรกว่าจะสั่งสักกระปุกอะครับแต่ว่ามันมีสองแถมหนึ่งอะครับอ่าเราก็เลยเออคุ้มมันมันคุ้มกว่าครับยังไงเราก็ซื้อแล้วเราก็เออซื้อซื้อมาลองดูเลย
อ่ามันก็คุ้มกว่า ค่ะ อ่า ค่ะ
คือสิ่งแรกด้วยมันไม่มีสารตกค้างแล้วก็มันก็บำรุงร่างกายเราด้วยก็เออโอเคไม่เป็นไรก็สั่งมาดูครับกลับมากิน
อ่า นะคะ ค่ะเป็นไงคะ ทานไปกี่กระปุกถึงรู้สึกว่าอาการที่เราเจ็บเนี่ยดีขึ้น
กระปุกแรกหมดไปครับรู้สึกว่าเอออาการเราเริ่มเริ่มดีขึ้นนะครับในตัวเราเรารู้ไงว่ามันเออมัน
ค่ะ
อาการเริ่มดีขึ้นนะ
ดีขึ้นนี่ก็คือว่าเราสามารถยืนชงชาได้นาน
ครับคือชงชาได้นานบางทีเดินแต่ว่าเจ็บเจ็บแล้วมันจะเจ็บไม่เยอะไงกับชงชามันก็ได้นานขึ้นแต่ว่าแต่ว่ามันก็ยังเจ็บอยู่ไง
อืม ค่ะ
แต่เราก็กินไปเรื่อยๆกินไป
ค่ะ
ไปจนหมดเซตนะเอออาอาการดีขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
เราก็สั่งเพิ่มอีกเออนั่นแหละโปรนั่นแหละสองแถมหนึ่งเลยครับ
ค่ะ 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 อ๋อ ลืมอีกข้อหนึ่งที่ เอ่อบางรอนบอกว่า เจ็บถึงขนาดว่าตอนนอน
อ๋อใช่ครับตอนนอนตื่นขึ้นมาดึกๆอะผมจะชอบตื่นดึกๆบางทีตื่นละหมาดอะไรด้วยตีห้าวันรุ่งบางทีตีสี่อะไรตื่น
อืม อืม ค่ะ
ตื่นมาคนคนโดยปกตินี่ตื่นมาแล้วก็เดินได้เลยเข้าห้องน้ำใช่ไหมเราตื่นมาปวดเท้าเดินไม่ได้
จ้ะ อ่าฮะ
ต้องนั่งนั่งสักพักแล้วก็ค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะครับเจ็บเจ็บจริงๆครับอันนั้น
ค่ะ ค่ะ
พูดว่าทรมานจริงๆครับ
อืม นะคะ มันก็ทำให้การหลับของเราไม่
ค่อยๆเดิน ครับใช่อืมครับสภาพไม่ดี
ประสิทธิภาพไม่ดีด้วย นะคะ แต่ว่าตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ทานตัว Balance U Core เข้าไป
ตอนนี้อาการดีดีดีมากเลยครับพูดง่ายๆว่าเหมือนกับหายแล้วก็ได้คือใช้ใช้ชีวิตแบบปกติเดิน
นะคะ
ไปส่งของก็ไม่มีปัญหาอะไรเดินเสิร์ฟตึกในร้านอะไรก็ไม่มีปัญหา
วิ่งได้เลย
ครับวิ่งได้ครับคือคือกดตรงนี้ไม่ไม่มีเจ็บเลยเมื่อก่อนกดแล้วเจ็บมันจะเจ็บ
นะคะ ก็ไม่ต้องเรียกว่าไม่ต้องไปหาคุณหมอแล้ว
ครับครับไม่แล้วครับคือปกติเลยครับคือ
หายแล้ว นะคะ
อาการปกติแล้ว
นะคะ แล้ว Balance U Core เนี่ย อย่างที่บอกว่า เอ่อบาลอนเนี่ยมีเป็นศาสนาอิสลามนะคะก็คือมีตัวฮาลาลตัวนี้ก็มีส่วนที่ทำให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วย
ครับ ครับใช่ครับมีมีตัวตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันเรื่องเป็นเรื่องธรรมดานะคนอิสลาม
ค่ะ
อันดับแรกต้องดู ฮาลาลก่อนใช่ไหมเออเกลือฮาลาลก่อนเราก็มั่นใจแล้วว่าเออได้แน่นอนใช่ไหม
อ่า นะคะอยากให้บาลอนนะคะช่วยแนะนำกับคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้นะคะเผื่อใครที่เขามีอาการเดียวกันเลยเป็นรองช้ำแล้วอยากจะหาทางออกนะคะแล้วเขาเข้ามาดูคลิปนี้อยากให้บาลอนช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ครับ อันนี้ประสบการณ์จากผมเองนะครับคือผมก็ไปหามาแล้วหมอคลินิก มันเป็นได้แค่แก้ปัญหาเบื้องเบื้องต้นนะครับก็ให้มาทานบาลายูคอกับหายจริงครับเพราะผมผ่านมาแล้วครับหายหายจริงหายหายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่มันต้องกินแบบต้อง
นะคะ ใช้เวลาหน่อยนะ
ใช้เวลาครับสองเซตสามเซตนะครับใช้เวลาครับมันไม่เหมือนยาครับยากินหายปวดแป๊บเดียวแต่ว่าอันนี้กินคือหายยาวเลยครับคือจะหายต้องใช้เวลา
นะคะ นะคะแล้วก็บำรุงสุขภาพด้วยนะคะนี่
ครับ ครับบำรุงสุขภาพด้วยครับ
นี่คือคำพูดนะคะจากลูกค้าจริงๆนะคะทานจริงๆนะคะแล้วก็หายจริงนะคะบางรองคะเต็มสิบคะแนนให้ Balance U Core กี่คะแนนคะ
อันนี้นะครับผมพูดจากใจจริงเลยครับให้สิบคะแนนครับ
อ๋อนะถ้ามีร้อยนะคะก็ให้ร้อยนะคะก็ขอบคุณบางรอนนะคะที่ไว้ใจให้
ครับ ไอ้ครับใช่ครับ ครับ
Balance U Core ดูแลสุขภาพวันนี้ชิวก็เลยเอา
ครับ
Balance U Core นะคะมาดูแลสุขภาพต่อเนื่องให้เลยนะคะอีกสามกระปุกนะคะนะคะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะเหมือนที่บางรอนนะคะให้
ครับ ครับ
Balance U Core นะคะได้ดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็หายนะคะจากอาการของโรครองช้ำนะคะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะและจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาฝากกันนะคะก็อย่าลืมติดตามชมนะคะได้ที่ Balance Brand นะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะวันนี้นะคะชิวแล้วก็บางรอนนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย